นางรอฮานิง หะยีด๊ะ ครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 10 วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ เข้ารับการประกวดรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. OBEC Awards ครั้งที่ 12 รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 10 เป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ ภายใต้การกำกับติดตามของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลลุโบะสาวอ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 1 เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 120 คน ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และภาคีเครือข่าย ได้มีการออกแบบนวัตกรรมทางการบริหารสถานศึกษาและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โดยใช้ราชประชาโมเดล ซึ่งเป็นนวัตกรรมทางการบริหารสถานศึกษาที่ได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ที่ได้พระราชทานแก่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ 12 มาประการ และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ที่ได้พระราชทานแก่พสกนิกรทั้ง 4 ประการ คือ การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี การพัฒนานวัตกรรมทางการบริหารสถานศึกษาและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โดยใช้ราชประชาโมเดล สอดคล้องกับความรู้ความสามารถ และการปฏิบัติหน้าที่ในด้านที่ขอรับการประเมินคัดเลือก เพราะเป็นนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนที่มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับรายวิชาการงานอาชีพที่ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้เป็นคนดำเนินการสอนนักเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 การพัฒนานวัตกรรมราชประชาโมเดล มีเป้าหมายสำคัญคือ นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข โรงเรียนได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข มีทักษะชีวิตยุค 4.0 ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีตัวชี้วัดความสำเร็จคือ ครูเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียน ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นพื้นที่ปลอดภัยของครู และโรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัยของทุกคน ทำให้ครูมีความสุขกับการทำงาน นักเรียนอยากมาโรงเรียน มีคติการทำงานร่วมกันคือ โรงเรียนน่าอยู่ ห้องเรียนสวยงาม คุณครูใจดี เพื่อนๆ น่ารัก อุ้มชูคนดี มีดีให้ดู กำหนดหลักเกณฑ์การประเมิน ออกแบบเครื่องมือ รวบรวมข้อมูล ประเมินความพอประมาณ และวิเคราะห์ความสมดุล โดยได้ประเมินประสิทธิภาพของนวัตกรรมที่ครอบคลุมในด้านเนื้อหา Content Validity และโครงสร้าง Construct Validity นำทฤษฎีการบริหารงานเชิงระบบของโอเว่น ได้แก่ปัจจัยนำเข้า Input กระบวนการ Process และผลผลิต Output มาใช้ในการพัฒนานวัตกรรมราชประชาโมเดล และปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นวัตกรรมราชประชาโมเดล เป็นกลไกในการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และสามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข โรงเรียนจึงได้นำนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน มาใช้เป็นแนวนโยบายในการขับเคลื่อนสถานศึกษาทั้งระบบ ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนร้อยละ 100 ผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ครบทั้ง 8 ข้อ ตามเกณฑ์ที่โรงเรียนกำหนด นักเรียนร้อยละ 88.75 มีความใฝ่รู้ มีทักษะในการแสวงหาความรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น เด็กชายอิรฟาน ดารามิ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดคัดเลือกนักเรียนที่มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ ประเภทสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่นระดับจังหวัด และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 บุคลากรทางการศึกษาดีเด่น ประเภทสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร ระดับเขตตรวจราชการ 14 จังหวัดภาคใต้ จากสำนักส่งเสริมการเกษตรที่ 9 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จนได้รับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นางรอฮานิง หะยีด๊ะ ครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 10 ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน การประกวดรางวัลหน่วยงาน และผู้มีผลงานดีเด่น ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. OBEC Award ครั้งที่ 12 ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดคัดเลือกนักเรียนที่มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ ประเภทที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่นระดับจังหวัด และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 บุคลากรทางการศึกษาดีเด่น ประเภทที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกร ระดับเขตตรวจราชการ 14 จังหวัดภาคใต้ จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จนได้รับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันจินตคณิตประจำปี 2567 ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ร่วมกับนายกสมาคมลูกคิดและคณิตศาสตร์นานาชาติ ประเทศไทย